วันนี้มันหลายบทบาทมากค่ะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็จากงานช่องก็มาพุ่งมาที่นี่ค่ะมานั่งลุ้นหัวใจตุบตับตุบตับ
เออ
ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้ค่ะก็ดีใจมากๆค่ะจริงๆมันคือภาพยนตร์เรื่องแรกเอาจริงๆเลยค่ะหนูไม่คิดว่าหนูจะได้แต่ว่าก็ได้มาเรารู้สึกดีใจมากตอนที่ขึ้นมาคือหนูเตรียมจะพูดเยอะมากแต่ว่าตื่นเต้นพูดไปนิดเดียวเองใช่ค่ะก็จริงๆเป็นอีกศาสตร์หนึ่งในการแสดงที่หนูรู้สึกว่าหลงรักค่ะแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆเป็นเกียรติมากๆชื่นใจมากๆที่ได้รางวัลนี้
อืม ถ้ามีโอกาสก็ สนใจงานภาพยนตร์อยู่เนาะ
ชอบค่ะชอบค่ะมัน คือคนไทยมี talent สูงมากๆแล้วก็เหมือนแบบได้ร่วมงานกับคนที่มีแบบ drive ที่ดีแล้วมันสนุกค่ะ
ค่ะพี่ขอถามถึงที่งานบอลนิดนึงค่ะเออหลายคนแบบว่าฮือฮา
โอเคค่ะ อ๋อ
ช็อตนั้นเออ
<laughs> โถ ก็จริงๆเราซ้อมมาหลายครั้งแล้วค่ะแล้วแต่ละคนก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะเราจะเล่นอะไรกันดีสุดท้ายแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือ มันเกิดขึ้นโดยบังเอิญนะคะคือหนูว่าจะเข้าไปเต้นแล้วพี่เด็กก็เข้ามาก็เลย
อืม
เป็นช็อตนั้นไป
เออ
แฟนๆก็ฟินไปเลยเนาะในงาน
ยินดีค่ะ
<laughs>
จริงๆตอนนั้นตกใจด้วย
เห็นมันเราก็ตกใจเหมือนกัน
เหมือนเราก็แบบ
หนูว่าตกใจคือตอนแรกหนูกะว่าจะแบบปอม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 แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหันไปแล้วเจอหน้าพี่เขาเลย
แอบลืมท่าไปนิดนึงแบบแอบลืมท่าไปเลยป่ะ
ค่ะก็สิ่งที่เตรียมมาในใจคือไม่ได้ทำอะไรอย่างนี้
เออแซวโดนแซวเยอะไหมคะช็อตนี้หลังจบงาน
หลังจบงานไม่รู้ค่ะหนูพุ่งมาที่นี่ค่ะ
เออเออ
เห็นเพื่อนๆนักแสดงก็ค่อนข้างแซวเยอะ
แซวเยอะ
อ๋อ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 
เออ
ค่ะ
<laughs> ได้พูดคุยกับพี่ณเดชน์หลังเลิกจากงานไหมครับว่าเฮ้ยเธอจังหวะนั้นเลย
ยังค่ะไม่ โอ้ยไม่หรอกค่ะมันก็จริงๆหนูว่ามันก็น่ารักดีไหมคะ
<laughs> ผิดคิวผิดคิวแบบนี้แฟนๆฟินนะ
ง่ายค่ะ
<laughs> ค่ะ